ดีครับสวัสดีครับ
ครับพ่อใหญ่
สวัสดี FC ทุกท่านเด้อ
ครับ
ข้าทุกคน
ครับผม
วันนี้วันอาทิตย์
ครับพ่อใหญ่
หาพ่อใหญ่เด้อ
ครับผม
ที่ก็มีคนโทรมาขอ location แล้ว ก็มาฮอดแล้วคนหนึ่งมาแต่สาธุประดิษฐ์
ครับพ่อใหญ่
ก็ล่าก็ไล่แรกที่มาฮอดตั้งแต่ตี 4นี่คือบ่เคยมา
ครับพ่อใหญ่
ข้ามของมา
มาแต่ลาวน่ะ
มาแต่ลาวแล้วมาขี่รถ ทั่วอยู่อุดรมาเลย
ครับพ่อใหญ่
มาข้ามลาวมาปรับมาบขสอุดร
ครับพ่อใหญ่
แล้วก็จองตั๋วมาลงอยู่ รังสิตเนี่ยเขาเอิ้นห้างหยังบางนั่น
ฟิวเจอร์พาร์ค
ฟิวเจอร์พาร์คตี 4โทรหาพ่อ ว่าอันนี่หลักฐานยืนยันแต่ว่าบริษัทเฮ็ดงานอยู่ไทยได้ช.การ
ช.การช่างเป็น
แต่ส่งไปเฮ็ดเขื่อน คือประเทศลาวนี่มีโครงการกั้นแม่น้ำโขง
ครับ
กั้นแม่น้ำของ
ครับ
หาเขื่อนเลย
ครับพ่อใหญ่
หาเขื่อนนี่อายุการทำงานนี่คือ 20 ปี
คือเป็นบริษัทไทย
บริษัทไทย
ได้สัมปทานอยู่พุ่น
ช.การช่างเป็นสัมปทาน
ส่งไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นคือจังเสียซื้อได้เนาะพ่อใหญ่
จ่ายเงินเดือนไทยครึ่งหนึ่งจ่ายเงินเดือนลาวครึ่งหนึ่งนี่เพิ่นเอามาฝากมื้อเช้านี่
อย่างพ่อใหญ่
เลยนี่โอ้ย
จักแสนเนี่ย
100,000คนนี้นี่
100,000 พุ่นบ่พ่อใหญ่
เออ
โอ้แสนกีบตัวนี่
คิดเป็นเงินไทยแล้ว460 บาทนี่
อ๋อบ่พ่อใหญ่โอ้แน่นอนแน่นอน
มาหาพ่อแต่เช้าว่านี่แหละแนวมาฝากว่าซั่น
ครับพ่อใหญ่
เออเอาไว้ถ้าขวนถุงว่าลูกมาซื้อรถนำ
ครับพ่อใหญ่
อยู่หันหาเขื่อนอยู่หันประมาณ10,000 คนคนไทย
ไปเราบอกอยู่
เราบอกว่าคันจอแตกนี่บ่ต้องขายให้ไผ คันเราออกรถไปได้คันแรกนี่
ครับพ่อใหญ่
แต่ว่าเป็นคนไทยทำงานอยู่ช.การช่างก็เลยว่ากรุ๊ปเดียวกับพวกเฮ็ดทางรถไฟฟ้านี่แหละแต่ว่าพวกนั้นไปเฮ็ดเขื่อนพวกนี้ค่าแรงก็สิสูงแน่
ครับ ครับพ่อใหญ่
คนงานธรรมดาก็เงินเดือน 25,000ถึง 30,000มันได้ค่าไปอยู่ต่างประเทศนะ
นี่วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เชิญเลยครับมื้อนี้
มีกำลังมาอีกหลายเนาะ
หลายหลายมื้อนี้เบิดมื้อ
เลยเป่ามาทักทายก่อน
แม่บ้านก็กำลังแกะปลาตำน้ำยาแต่นั้นเดียวนี่
เดี๋ยวพ่อใหญ่บ่มีเวลาทักทายเลยมาทักทายก่อนครับ
ทักทายก่อนครับเชิญชวนก่อน
ครับพ่อใหญ่
มื้อนี้มาเด้อ
ครับ
บ่ต้องกินข้าวมา
ครับพ่อใหญ่
เออเข้ามาหาพ่อใหญ่เลย
ครับผม
เออมื้อนี้เสือบ่ลายเด้อเสือกูเฮง
กูเฮงกันเนาะพ่อใหญ่
เสือเกี่ยวเขามื้อนี้
ครับพ่อใหญ่ครับ
เออก็สังเกตเบิ่งคันมีผ้าแพร่ผ้าแดงแล้วเอิ้นใส่รถเออ
ครับพ่อใหญ่
ก็โทรหาเด้อ
ครับ
มาบ่ถึง 085 1100 101
ครับพ่อใหญ่
พ่อใหญ่จ่อยยโส
ครับ
รถยนต์มือสองเพ้ง101หนองจอกเด้อ
ครับพ่อใหญ่
เน้นคำว่าหนองจอก
ครับ
โทรหาพ่อใหญ่ได้
ได้สู่แนว